สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับ EP 2 ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ 4T ถือว่าเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีระดับโลกครับ เป็นสารอินทรีย์ สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชครับ มีสารประกอบอินทรีย์ 4 ชนิดนะครับ 1. กรดฮิวมิกที่ช่วยส่งเสริมการสร้างพลังงานน้ำตาล แป้ง ช่วยให้พืชมีกระบวนการสังเคราะห์แสง การปรุงอาหารมากขึ้นนั่นเองครับ 2. กรดซิตริกครับ ช่วยเพิ่มกระบวนการการดูดซึมทำให้การดูดซึมที่ผิวพืชหรือใบพืชง่ายขึ้นครับ 3. กรดฟิโนลิก ส่งเสริมกระบวนการเจริญเติบโตแบบสุดสายพันธุ์ให้ใหญ่ให้ยาว ให้มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นครับ 4. ครับ กรดอะมิโนส่งเสริมการทำงานของพืชทุกระบบ ได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับ ดังนั้น 4T สารประกอบทั้ง 4 จะส่งเสริมให้การดูแลพืชของคุณเป็นเรื่องง่ายครับ วิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ 4T ไม่ยากเลยครับ เราจะมีช้อนเล็กๆให้แบบนี้ครับ เพียงท่านใช้ 1-2 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตร ตามขนาดพืชอย่างเหมาะสม เราจะแบ่งพืชออกเป็น 3 กลุ่มง่ายๆนะครับ กลุ่มพืชเล็ก กลุ่มพืชกลาง กลุ่มพืชขนาดใหญ่ กลุ่มพืชเล็กก็คือกลุ่มพืชผัก ไม่ว่าจะเป็นผักกินใบ กินดอกกินผล อัตราการใช้ ครึ่งช้อนนี้นะครับ ต่อน้ำ 20 ลิตร จนไปถึง 1 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นประมาณ 5-7 วันครั้งสำหรับพืชกลางครับ ยกตัวอย่างนาข้าว ข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลัง ก็เปรียบเสมือนพืชไร่นั่นแหละ เราจะใช้อยู่ที่ 1-2 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตร ประมาณ 15 วันครั้งครับกำลังเหมาะสมเลยทีเดียว และก็พืชใหญ่ครับ กลุ่มไม้ยืนต้น เราก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 1-2 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตร เช่น ต้นทุเรียน ต้นปาล์ม ต้นยางพารา เป็นต้น ข้อแนะนำในการใช้ผลิตภัณฑ์ 4T ของเรา ฉีดพ่นช่วงเวลาเช้านะครับ เหมาะสมที่สุด และฉีดพ่นบางๆ เบาๆ ไม่ต้องฉ่ำ ไม่ต้องแฉะ ไม่ต้องจอ ไม่ต้องจู้ ไม่ต้องจี้นะครับ ข้อที่ 3 น้ำที่นำมาผสมควรเป็นน้ำที่มีความสะอาด น้ำบ่อ น้ำคลอง น้ำบึง น้ำสระ อย่าใช้น้ำที่เป็นด่างมากจนเกินไป หรือเป็นน้ำกรดเปรี้ยวสนิม ไม่เหมาะสมต่อการนำมาผสมฉีดพ่นนะครับ ข้อที่ 4 ครับ เราไม่ผสม 4T ร่วมกับสารจับใบนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ 4T ของเราเข้าสู่เซลล์พืชอย่างรวดเร็ว ข้อสุดท้ายครับ 4T สามารถผสมร่วมกับสารอื่นๆได้ ยกตัวอย่างปุ๋ยน้ำ สารเคมี หรือปุ๋ยเคมี ตามที่เกษตรกรต้องการ ถือว่ามีความสะดวกเลยทีเดียว แต่อย่าลืมนะครับ เราส่งเสริมเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์นะครับ ดังนั้นหันมาเลือกใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์ 4T ของเรานะครับ ซึ่งมีความหลากหลายในการช่วยเกษตรกร ผลิตภัณฑ์ 4T ถือว่าเป็นเทคโนโลยีด้านการเกษตร เป็นสารอินทรีย์ที่มีอนุภาคขนาดเล็ก ระดับอิออน เล็กกว่านาโนถึง 5 เท่า เพียงละลายน้ำฉีดพ่นก็จะส่งเสริมให้พืชของคุณเจริญเติบโต สมบูรณ์แข็งแรง และให้ผลผลิตที่มากขึ้นแน่นอน ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมใช้เลย 4T ครับ